โอ้โห
ใช่เพื่อนใช่ใช่ผมเมมอยู่เมื่อกี้ผมเมมตกปลาไง
สุรินทร์เลยวะ
แต่ว่าไอเอ็มมันทำอะไรผมดูแล้วไอเอ็ม มันเอาเครื่องในหมามานั่งแดกให้ผมดู
โอ้โห ลาเพื่อนโอ้โห ลามันอ่ะ
ดับไม่ยินดีๆดับเร็วเร็วๆดับ
แล้วนี่ใครเนี่ย
เอ้าผมยืนดีละ
พี่เบิ้ม
พี่
น้องเซีย
พี่คนนี้ด่าผมว่าพูดมากผมจำได้ตลอดกาล
ตีเลย
พี่จำผิดคนแล้ว
ผมจำได้ตลอดไป
รอเลยไปผมไปเจอเขาที่อีกแก๊งหนึ่งมาแล้วผมก็ไปดึงตัวเขามา
อ๋อ
เพื่อนเพื่อน
แก๊งอะไรเพื่อนแก๊งอะไร
เฮ้ยใครเบียดนักหนาวะแม่งไอ้เหี้ยดับเป็นไรไอ้ดับ
เฮ้ยทำดีๆไอ้ดับทำดีๆดับ
เพื่อนหัวบักหมดเลย
งั้นเดี๋ยวกูจะส่งมึงลงไปนอนอยู่ใต้น้ำด้วยดับถ้ามึงยังแบบนี้อยู่อะเพื่อน
หัวบักหมดเลย เพื่อน
ใช่เหรอ
หัวบักใช่
เออหัวมึงเห็นหัวกูบ้างแน่กูใส่หัวหมีเนี่ย
ผมไม่ได้บอกนายสักหน่อยเมื่อกี้
ไอ้รั่ว มึงบอกทั้งหมดไงเมื่อกี้ โหเสื้อก็ขาดขาก็
ก็หมดเลยยก
อ่ะ
ขาดอะไรของมึงเนี่ยไอ้
คืออะไร
โอ้โห
ทำไม
แล้วเขาก็ก้มกันหมดเลยอะ
หายแล้ว หายหมดแล้ว
หายยัง
เดี๋ยวแบบ
หมดเดิมแล้วฮะ
เมื่อกี้เรียกว่าไปดึงตัวมาเหรอ
อืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ดึงตัวนะครับ
เอา
เจ๊ฟังผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวผม ดึงตัวให้ดูไหม
เจ๊น่าฟังผิดนะเมื่อกี้ความหมายผิด
เดี๋ยวผมดึงตัวโชว์
เมื่อกี้บอกว่าดึงตัวมา
เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะ
ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้โหสุดยอด
จะหนีอย่างเดียวเลยเฮียเนี่ย
สุดยอด
เฮ้ยพอดขายคริปโตไนท์ว่ะเย้260,000อ่ะอ้าวลือ
เฮ้ยขอบคุณคุณบีบอยเบนค่ะขอบคุณค่ะ
รวยอะรวยอะเจ๊
ตีไม่ติดมันตีไม่ติดเพื่อนมันตีของตัวเองไม่ติดมันเลยขายดีกว่า เรารวมทีเดียวเห็นบอกนะ
เออตกปลานี่รวยจัดเลยนะเอาจริงถ้าไม่พลาด
รวยนะเว้ยก็รวยนะเพื่อนถ้าไม่ตายอ่ะถ้าไม่
รวย ทำแป๊บเดียวด้วย
ใช่แป๊บเดียวชิวมันชิวอ่ะ
แต่ตอนนี้ เออตอนนี้แม่งไปทำเหมืองไงเพราะแม่งคูณไง เอ้ยไม่ได้คูณเนี่ยสุ่ม
เอ้า
drop 1-2เพื่อน เห็นน้องบอก
เนี่ย ดุสุดุหนึ่งสองไงนะ
เฮ้ยใครพูดอะไรสาวดีสาวเดออะไรละดือดือ
ก็คือสุ่ม drop หนึ่งคูณสองชิ้นอะสุ่มอะ
แต่คิวเต็มเลยนะ800คนเนี่ยเต็มนะเพื่อน
ดืออะ
กูเข้าเกือบไปได้ไอ้เหี้ยฮัลโหลครับ
ใครพูดสาวดีอะเฮ้ยใครพิมพ์มาเฮ้ย
ครับผม ใช่ครับ เหรอ
เฮ้ย
ผมเหรอ
เอาคนนี้ไปเก็บดิ
ไม่ทำรอบเมืองอะไรเหรอครับ
ไม่ทำแล้วครับ
ทำไมครับทำไม
ผมมาเหรอครับผมอยู่
อยากตกปลา
สะพานปลาครับ
พี่
ได้ครับ
เอาเจ๊ไปทำรอบเมืองมาเหรอ รวยไหมเจ๊
ใช่ทำถึงองุ่นอะ
ถึงองุ่น
เอาดีทำกินทำรอบเดียวเลิกเลยเหรอ
เลิกเลยทิ้งเลย
โอ้โห
พังหมดอะ
โอ้โห
ลูกพังหมดเลย
นี่
โอเค
ไม่เอาใครมาอีก
รู้เรื่อง พอแล้ว
<laughs> เป็นแฟนกันเหรอ
เป็นแฟนกันเอง
โอเค
อะไร ไม่ใช่
อ๋อผมตกปลาไม่ได้เนี่ย
กูได้ยินเสียงยังคีย์บอร์ดมึงอะ
ผมไม่อยากเชื่อเลย ว่าอดตกปลา
ผมตกปลาไม่ได้
เขาอาจจะไม่อยากให้ผมตกแล้วก็ได้ เอ้าผมวิ่งไม่ได้
มึงก็พนมมือดิ
ลงมือทำไม
ไหว้กูดิเดี๋ยวกูบอกว่ามึงวิ่งได้ไง
ต่อให้ขยับเดี๋ยวดับก็เปลี่ยน
นายดูดิผมขาเล็กนิดเดียวเอง
มองขาเล็กนิดเดียวเอง
เห็นไหม ขาเล็กกับมือเล็กนิดเดียวเอง เพื่อน เห็นยัง
อืม
อ่ามีคนขยับออกอ่ะ
เพื่อน นายหานักร้องกลางคืนไหมเดี๋ยว หานักร้องกลางคืน
หาอยู่หาอยู่ หาดินายจ่ายค่าจ้างเนี่ยเพื่อน
แจ็คจ่าย
ดาบใช้เงินมั้งเหอะไอสัตว์
ผมใช้ตลอด ผมอะฟาร์มตั้งนานตังค์ผมยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย
นายใช้นี่ดิเพื่อนแจ็คใช้ของ airdrop ที่นายเก็บเมื่อกี้เอาให้เขาอะ
ขอไอ้ดอกเฮียอะไรกูไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
โง่ โอ้โหไอ้เฮียเอากูอย่างเดียวเลย
อมของแก๊งเหรอเนี่ย
ใช่นายใช้ของ airdrop ที่นายเก็บมาเมื่อกี้ได้ไหม้
กูไม่ได เอ้า
อมของแก๊งเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้อมครับ
คืออะไรอ่ะ คือทำทำไมอ่ะ ทำไหน ทำทำไมอ่ะอืม
อืม
อ๋อไม่ตอบอ่ะ
ไม่ได้เอาไปเอาไปทำไมล่ะจะเอาไปทำไมของแกง
ก็นายไม่มีตังค์ไงนายจะเอาไปอ่ะจำหน่าย ใช่ไหม
ไม่ได้เอาไป
ผมเห็นผมเห็นนายเก็บอยู่
ใครเก็บมึงเห็นได้ไง
ก็ผมยังไม่ตาย
กูยืนอ่ะมีคน
ผมออกวงคนหลัง ผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมมาเห็นนายเก็บนะ
พี่ชาย
ผมยังไม่ตายอ่ะ ผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆนายอ่ะ
มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมึงอย่ามาใส่ร้ายเหอะ
พี่
เหี้ยอะไรก็ว่าแต่กูไอ้เหี้ย
พี่
ว่าร้ายกันตลอด
คนนี้เอาของแกงไปเนี่ย พี่
ใคร
เนี่ยหัวหมี
พี่ว่าวันนี้พี่อยู่ดึกไหม
แก๊งผมชื่อว่า
บอกเขาไม่ได้เอาไปครับเขาไม่ได้เอาไปเนาะ
บูโด แก๊งบูโด
พี่เบิ้มวันนี้อยู่ดึกไหมคะพี่เบิ้ม
พี่ผมชื่อว่าแก๊งเมียวโบคุเอ้าพี่ไปไหนพี่
ไม่ดึกครับ ใช่ครับ
พี่ไปไหน
พี่หัวหมีทำไมเพื่อนพี่พูดมากจัง
เอาน้อง ไม่ดีนะแบบเนี้ย เพื่อนพี่พูดมากเสมอ
ให้หน่อยอันนึงได้ไหม
ถ้ามีคำถามถ้าเวลาเพื่อนพี่อะ
ใช่เหรอ
ถ้าเวลาเพื่อนพี่พูดห้ามมีคำถามนะ
เพื่อนพี่คุยกับหนูไม่เคยจบสักเรื่อง
น้องคุยเรื่องใหม่กับมันสิ
เอ๊ะเจเน็ตมานี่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 
ปลาแบบชิวๆอ่ะแบบชิวๆอ่ะเฮียเจตี้นี่ตัวสันหลังยาวเลยไอ้สัตว์
ขอบคุณคุณก้องค่ะ
ดูเหมืองเดิมดูเหมืองเดิมดูเหมืองเนี่ยในทวิตอะ
โอ้โหเหี้ย
โหมึงดูเหมือน
แรงงานไอ้เหี้ยสุดยอด
อะไรอ่ะ โอ้โหมึงดูเหมืองดิ อะไรวะน่ะ
โอเคเมโลโทรมาแล้วโทรมา
พี่
เพื่อน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่
ตกปลารอบนี้เสร็จเราไปแล้วนะ
เป็นแฟนหน่อยพี่ตกปลาไหม เอ้าทำไม
ได้ครับ
พี่เป็นแฟนหน่อย
ไม่ได้
เดี๋ยวผมตกปลาเนี่ย ผมเอาปลาไปขาย แล้วผมจะได้ตังค์
ไม่ได้ถามโกหิวข้า
มีตังค์อยู่นิดนึงละ
ว ได้ไหมล่ะเออ
โอ้โหแม่งแบบ
พี่ขอข้าวอันนึง ผมหิวข้าว
ในเหมือนเป็นร้อยอะเพื่อน
ตอนเย็นกูว่าเยอะนะตอนนี้เยอะกว่าตอนเย็นอีกอะ
เอ้ย เอ้ยนักร้องทำอะไรเว้ยเพื่อนเดี๋ยวเขามาเพื่อน
ผมไม่
รอ
เชื่อเลยว่าพี่ไม่ให้ผม ผมจะตายแล้วผมต้องไปรี เดี๋ยวผมมานะ
แล้วกูมีตังค์50,000
เฮ้ยเดี๋ยวหารถแรงมาขับ
ไม่มีผมจะหมด
ถ่ายรถไอ้นั้นมาขับเดี๋ยว
เลือดรถ
หายเหงาหรือยังอะ
เหรอ
คนนี้ชื่อเมลโล
ตอนนี้หายเหงาหรือยังอะ
มันใช้150,000เพื่อน
ถามตัวเอง
ฮะใช่เหรอ
หายเหงาหรือยัง
เออ
เอาดิ
พี่คนเนี้ยชื่อว่าโรเบโต คนนี้
หายเหงาหรือยัง
แจ็คคนนี้ชื่อว่าเจด
สวัสดี
คนหนึ่งชื่อเมลโล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนสวย
สวัสดีครับ
พี่ผมยังไม่มีข้าว
สวยไปหมดอะ
มึงมีกี่อัน
กูมีอยู่สามอ่ะ
อะไรครับเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ
เอาปะเอาข้าวปะ
กูขอหนึ่งดิเออ870
เลขอะไรเพื่อน
870ไอ้กูมีนี่หว่า
จักเอาปะ
เอาอะไรเพื่อน
เอามันเดี๋ยวพอ
ข้าว
เอา1 2 1 2 3 1
ไม่เอาของไอ้ดอกไปขาย
หนึ่งอะไรนะหนึ่งสอง
ซื้อข้าว
โอ้ของไอ้ดอกหน้ามึงไงไอ้สัตว์
เออได้ดอกมาของไม่ขายอะเพื่อน
สวยไปหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวมึงรู้ได้ไงเมลโลเพื่อน
ไปก็เนี่ยมึงพูดอ่ะ
ที่เขาถามว่าเขาน่ารักเปล่าบอกว่าไม่เนาะ
ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยดาบอะ
สวยไปหมดเลยสวยทุกคน บีเขาน่ารักปะ ไม่
ไอเมโลมึงดูในทวิตดิคนอยู่เหมืองอะ เห็นปะพวกแบบมดอะมดงานอะแบบ
ไหนวะ
เหมืองอะเห็นปะ
ไม่
ยอดอะ
เฮีย
อันนี้4 ทุ่มนะเนี่ยไอ้เหี้ย4 ทุ่มนะไอ้สัตว์ขนาด4 ทุ่มนะไอ้เหี้ย
เฮีย
โอ้ยโคตรแรงงาน
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ตอนมึงเข้ามาติดคิวปะตอนมึงเข้ามา
ติดดิเพื่อน
จริงเพื่อจริงเพื่อรันจัดเพื่อ
ไม่เติม point ให้เข้าไม่ได้ตอนเนี้ยเพื่อน
เติมไปเท่าไหร่ครับเติมไปเท่าไหร่
พอยไปให้500เพื่อน
เย่คิวหนึ่งอะเย่
โอ้ยเอาเหมืองคนเลยขนาดนั้นนะ
ใช่ปะ
บ้าจัดแล้วมึงดูตรงกลางเต็นท์ดิ
กู cast ไปสองรอบอ่ะกูเลิกเลยอะกูเลิกไปเหมืองแล้วกู cast ไปสองรอบ
ฮัลโหลครับ
เอาคนนี้ไปเก็บดิฮัลโหลครับเนี่ย
รอได้ครับ อันนี้น่าไหม ให้ผมไปรับไหม ได้
ดื้อ บอยก็ดื้อ
โอเคครับ เร็วๆนะ โอเคครับ
มีรถให้มึงจบโปรละเพื่อนคืนนี้
ใช่เหรอมีหรอ
เดี๋ยวกูหาให้บีม
เฮ้ยมันหนีตำรวจพ้นด้วยเหรอไอ้เมโลดเนี่ย
โหหนีไม่เคยโดนจับเพื่อนอยู่เนี่ยกูไม่เคยโดนจับนะเพื่อน
ใช่เพื่อนมันโหดจัดเลย
ไปฝึกมาตอนไหนวะ
อืม
ตั้งแต่แบบเอ้ย
นั่นไง
ยอด
ไม่เปลี่ยนใจ แค่ชมเฉยๆทำไมอ่ะ เขายังชมว่าคนสวยไปทั่วเลย ทำไม
เฮ้ยแล้วไอ้ดาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนเห็นวิ่งไปข้างหลังหายไปแล้ว
มันชอบทำตัวปัญญาอ่อนไว้ไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่เฉยๆไม่เป็นไหม ตัวหลอนไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกนอกตัว
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็น
นอกใจอะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบว่า โลกแบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้ใช่ปะ ใช่ไหม ไอ้แจ็ค
อืม
โตครับเจ๊เบิ้ม
ครับว่าไงครับ
ตอนเจ๊ไปทำงานบนมันคูณปะ ได้อะไรครับมันคูณอะไร
ปูนน่าจะราคาของขึ้นไหม เอ็ดเพิ่งพาไปทำบัตรฟาร์มออโต้มา
เป็นไงครับมันได้อะไรมันได้เยอะกว่าเดิมไหม ขึ้นมันขึ้นทุกอย่าง
มันเก็บทีละสองอ่ะ
อ๋อคูณสองเก็บทีละสองปกติมันก็ทีเท่าไหร่อ่ะ
มันเก็บทีละหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อทีละหนึ่งเหรอแสดงว่ามันก็เพิ่มคูณสอง
แล้วก็เพิ่มราคา eco มั้งครับ
ก็คือเก็บคูณสองโพคูณสองแล้วก็ eco ราคาขึ้นถูกไหมน่าจะประมาณนี้
น่าจะประมาณนี้
กี่วันอ่ะเจ๊รู้ไหมครับ
น่าจะสามนะครับ
อ๋อสาม
แต่ราคาของแค่เที่ยงคืนวันนี้ไหม
อ๋อ
6 ชั่วโมง
แต่ว่าบัตร auto กี่วันนะครับเจ๊
3 วันมั้งครับ
อ๋อ3 วันโอเคครับเขาแจกใช่ไหมเจ๊
ต้องไปทำเอา
อ๋อต้องไปคราฟที่เลเบลถูกไหม
ทุก
โอเค
แป๊บนึงนะขอเรียกดาบแป๊บนึง เรียกดาบแป๊บนึงเรียกดาบแป๊บนึงเราไม่ได้ดูแชทเลยอะดาบเป็นไรอะจะตามดาบพิมพ์อะไร ไม่เอานะ
ชิว
คือถามว่ารีเป็นไหมไม่เป็นถามอะไรเป็นไหมไม่เป็นทำเป็นแต่อาจจะช้าหน่อยอ่ะกว่ากูจะไอเนี่ยกว่าจะลบกว่าจะอะไรทำไม่เป็นอย่าทะเลาะกันได้ไหมล่ะเฮ้ย
ใช่เพื่อนใช่ใช่มันเพิ่ม
ไปขายปลาก่อนนะครับ
เอาเพื่อนผมไปด้วยดิเจ๊
ไม่มีรถแล้วอะดาวเอารถไปไหนไม่รู้อะ
ข้างหลังก็ขับได้นะครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์
สีดำอะครับเบนซ์ก็ขับได้แล้วคันดำอะบาบัตอะ
กูจะตายแป๊บนึง
ไปไหมครับ
ไปไหมโฮมี่เขาชวนนายอะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เผมเป็นแฟนผมไม่ได้เป็นผัวแล้วกันนะได้ไหมผมไปแล้วผมไม่คุยกับพี่ตลอดไป
เอ้ยเอ้ย
ผมไม่คุยกับพี่ตลอดไป
ไม่นานเท่าไหร่แบบอัน1 นาที30-40 วิ
โอ้โหกูเพิ่งเริ่มกิน
ไม่ตายมันทันอยู่มาละมาละมามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยดาบมานี่เดี๋ยวเพื่อน
พี่อยู่แก๊งอะไร
กูตาย
พี่อยู่แก๊งผมไหม
ตายเหรอ
อันฮาวิยะลู
อุ๊ย
เจ๊พาเพื่อนมาหน่อย
แก๊ง อันฮาวิยะลู
ตายแล้วนะมันกินไม่ทันอ่ะ
ฮ่าฮ่า
แก๊งอะมนดำมนดำ
เรียบร้อยไม่พาไปหรอกนะโรงพยาบาลอ่ะ รู้จักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมคะ คุณแจ็คกี้ฮะ รู้หรือเปล่า ต้องไปเล่นธนาคารไหมนะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทำใจดีๆไว้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรียกหมอเหรอ
เป็นอะไรครับเนี่ย
น่าจะหิวข้าวค่ะ
หิวข้าวใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่ ไม่เขาน่าจะหิวข้าว เมื่อกี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปให้แล้วค่ะหมอ
ไม่ได้หิวครับไม่ได้หิวไม่ได้หิว ขอบคุณครับ
ฉีดยาไหมครับหรือนอน
ฉีดเลยก็ได้ครับ ครับ หมอครับหมอได้ทำอะไรผมไหมครับเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
หมอมาถึงคนแรกไหม
หมอมาถึงคนที่สองครับ
หน้าผมเปียก
หิมะละลายหรือเปล่า อุ๊ย ต้องไปเล่นธนาคารไหม
เดี๋ยวน้องไปครับน้องๆแยกไป อู้ปลาราคาแพงมาก
เคยฟาร์มไหมเนี่ย โอ้ ตกใจอะไรขนาดนั้นอะ
เมื่อกี้มี ใครอุ้มมาครับเมื่อกี้
อุ้มมาเองครับ
แล้วทำไมตื่นตรงนั้นนะไม่ไปโรงพยาบาล
ฮะ ปฐมพยาบาลนิดหน่อยครับ CPR รู้จักไหม นอนเหรอ
หน้าคุณครับ
หนีเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตรวจเลือดไหมครับ
ตรวจอะไรนะครับ
ตรวจเลือดครับหรือตรวจ
ตรวจทำไมครับแข็งแรงดีเนาะ แข็งแรงมากด้วย หนีไปไหนอะ หนีแล้ว โอเค